ต้มยำไม่มีเห็ดก็เอา จะวิ่งมาซื้อเห็ดโอ้ยวิ่งมาตลาด กว่าจะกลับกว่าจะไป บอกว่าใส่มาใส่หมูไปใส่กุ้งไป อะไรอะไรก็ใส่ลงไป ต้มยำคือกันนั่นแหละ แล้วก็มีผัดคะน้าอ่อนนะ ไม่ใช่คะน้าแข็งนะ คะน้าอ่อนหมูกรอบ ตอนแรกนึกว่าขะแหนงไม่ใช่คะน้าอ่อน
ขแขนงหายากอยู่ มันเป็นช่วง
ตัวเล็กเหรอ โอ้แล้ว พอเห็นมันกระโดดลงจากช่องนั่นแหละ <laughs> กั้นข้างล่างไม่มีผลมันกระโดดลงช่องนู้น อุตส่าห์ดีใจว่าอยู่กับไออุ่นแล้วมันจะได้เงียบๆ โอ้โห
มันใหญ่กว่ากันมากเลย
ไอห่านี้ยิ่งล่ำเขาใหญ่เลย
แล้วน้องอ่ะเดี๋ยวอาม่าไปปล่อยวัดเลย
เออ ชิมดูสิอ่อนไหมแม่ แต่พอเห็นมันอ่อนอยู่นะ โอ้ยอ่อนอยู่ สบายใจได้ ขี่มาเจอยายเฟื่องแล้ว โอ้ยผอมดำจริงๆด้วย
อืม
ใส่ชุดจะมาออกกำลังกายกับเขาตรงสนามโรงเรียนนั่นแหละ ในแน่งด้วย
อสมตัวเจ้าของไม่เคยตรวจอะไรเลย
เห็นอยู่แล้วอันนี้ น้ำข้น ไม่ใช่น้ำใส